ผลประกอบการรอบสองผมนะ ครับบ่อที่ผมจะมาตกหลิวนี่นะ บัตรในราคาที่แปดร้อยบาท ปลาในบ่อน่าจะมีประมาณหนึ่งตันนะที่เห็นเจ้าของบ่อเขาบอกไว้นะประมาณนะประมาณหนึ่งตัน มีปลานิล ทับทิมแล้วก็ปลาหมอนะฮะ ในบ่อนี้นะครับตอนนี้ก็เก็บเงินกัน รอกันนิดนึงโอเค
พันสอง
ตอนนี้พอสีจะลำเด้อ
มามา
เอาเลยครับเอาเลยครับ เช้านี้นะครับผม
ขอไปดองกำลัง
อันนี้มอเดอร์นี่มอเดอร์
นาราธิวาสครับจ้าครับ
อันนี้น้ำพริกจะดีจาก
น้ำพี่เหรอครับอาจารย์
อันนี้น้ำพริกจะดี
โอ้
กัดต้องมายอมเด้
สำโลกว่า
โอ้
อ
มาแล้วโฆษณามาแล้วเด้อสวัสดีพี่น้องนักตกปลานะครับวันนี้ ได้รับเกียรติมาบ่อหมาวันนะ บัตรแปดร้อย เป็นปลานิลปลาทับทิมอะไร แล้วก็มีปลาหมอนะนี่ผมได้ล็อกสาม เดี๋ยวเราไปเข้าล็อกกัน ดู มีพี่ๆนักตกปลาประมาณยี่สิบกว่าคนนะ โดนบีบคอมาป่ะไปดูกัน ตอนนี้ตั้งอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับอ่ะเล่นระยะ หนึ่งจุดแปด นะตอนนี้เขาเร่งแล้ว เขาเร่งทีมงานผมนั่งกับน้องต๋องนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมงาน เดียวกันหมดรู้จักกันหมดนะครับ อ่ะป่ะ ลุยกัน โอ้ยโห ปลาหมอมาแล้วโอ้โห เด็กลุ่มเฮ้ย น้ำลง ลุ่มเฮ้ยเอาเอาเยอะ อัลลอฮ์อัลลอฮ์ ลำดีแด่
โอ้บ่เลย วันนี้ ลงมาจุบลงมาจุบมันอ่ะ
ผลประกอบการ สิบห้า นาทีแรกครับ ประมาณประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ นาที ผลประกอบการ โอเค เอาช็อตคนอื่นห้อง เอาเนอะซับกันเลยเต็มๆนะครับ
นี่ครับเป็น
โอ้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 เอาเลยเอาเลย
ของเหยื่อมันน้อยดิ
โอ้ โอเค
ที่ไก่ที่สุดไก่กับคนอู้เอ็นเนี่ย ไหน ไก่ที่สุดไก่กับคนอู้เอ็นโอ้เบ็ดฮะ บัดตอนจะไม่มานี่กู้เล่นเหรอพ่อพ่อแม่แม่เนี่ย ฮะ เมียเมียดาขันโตคือ อ่าฮะ บอกฮอดกันแท้หมู่เนี่ยมันจะเหลือค่าอย่างเดียวอ่ะ คือว่าบ่ปะกันโอ้เกิงแหงหรือว่า เนาะเนาะเมืองเนาะ สี่คน เออว่าให้ ป่าบักเคาะมาเคาะหัวไม่มือ นี่มาเคาะ หัวไม่มือช่างโอ้บุญ
ผลประกอบการรอบสองผมนะ นี่ เดี๋ยวเอาไปใส่กระชังก่อน
ไอ้ตองเจียวเหมือนกันน่ะ
โอ้มันแห้งโอ้โบนี่เขาถ่าย ไหน เออ เออ ตกบ่อมันบน
บอกรู้จักเบ็ด กู้ออกมาได้ผมรู้จักเบ็ดได้
ก็ณเวลานี้ประมาณเก้าโมงกว่านะครับ บันเทิงกันทุกคนนะ ไม่เสียใจ ของน้องต๋องอีกหนึ่งตัว หลายๆคนนะครับ สัน สับสนัน สับสนัน
โอ้ จะไปยกได้ไงอ่ะ
เอาคุยแทงเนอะ นะครับ ลาบละ อุ้ย
เต็ม
มาแล้วเว้ย
แม่น ก็เปิ้นเต็มใจให้เราได้เกี่ยว
อ้าวผมใจเห็นกี้แล้วกันเพราะว่ามันแหกแล้วไง ตกแหงไง เป็นยัง
ไอ้ชาติเล่นเฮือกอ่ะ ผม ผม ตั้งโอ้อะ ยังชาติคนมีน้ำใจ พูดได้หมู่เดียวปีกว่าเนาะ ชาติละคนมีน้ำใจอ่ะ ชาติไปที่ไหนพูดมาโจมอ่ะนี่ชาติมันมาห้องโถ เติมซับอ่ะ อ๋อไปเติมซับเพื่อนเพื่อน เออ
จริงนี่ออกขนาดเฮ้ย ตึกนั่น
ไหน
จริงครับ
ฮัลโหลเลยฮัลโหล
ไหน
เกี้ยนงมาไว้แฮะ
ตอนนี้เวลาเก้าโมงครึ่งนะครับ อ่ะปลารอบที่สามของผมนะเดี๋ยวเอาไปใส่กระชังกัน นี่ฮะก็ยังบันเทิงกันอยู่นะครับบันเทิงกันตลอด ผมถือว่าโอเคนะแบบนี้ ไม่เสียแรง อ่ะผลงานครึ่งเช้าผมนะ นี่เลย เอาเลยครับแบ่งเลยน้อง ตัวนี้ฮะครึ่งเช้านะครับครึ่งเช้า เยอะมาก
คนแบบโม้แบบเป็นโม้คนที่เป็นคนลมเนี่ยเหรอ จอมเบ็ด ไปลบสวนคนสองข้าง ยังเนาะ
คือนะมันหมูเอาไปปล่อยไหน
ต้องรู้จักกัน สามรอบนะ เออของพี่เหรอ
นี่ครับ ของ พี่ชัย กลุ่มข้างๆนะครับ มาด้วยกัน
มาสุดแล้วสุดแล้ว
โอ้มีหมูสุดบ่สุดเด้อเอาเอาสุดเอาสุด
สุดแล้วสุดแล้ว
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตายแล้วอีลำเหลือ โอ้ ไปแล้วครับ อีกสามสิบกิโล โอ้โหต้องต้องแบกทีละสองนะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ภารกิจวันนี้ของผม เดี๋ยว ผมให้น้องชายผมต่อนะ จ่าเบิร์ตนั่งต่อ ผมติดภารกิจเดี๋ยวต้องออกไปละ ปลาเหลือ ตรงนี้ประมาณ ห้าถึงหก กิโลนะ เหลือแต่ปลาหมอ ปลานิลจำหน่ายหมดละ สองรอบก็คุ้มทุนนะ ถือว่าคุ้มทุน กำไรนิดๆ โอเคเลย ก็ยังไง ฝากติดตามผลงานด้วยนะ คลิปนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลย นานๆจะเจอทีนะ ฟ้าผ่า ทีเด็ด โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย